สำหรับอัตราการติดเชื้อของ คนไข้โควิด สิบเก้า เนี่ย อันนี้เราต้องแยกแยะก่อนว่าการตรวจเป็นแบบวิธีไหนนะครับ คือถ้าเราตรวจด้วยสิ่งที่เรียกว่า rapid test หมายถึงว่าเราตรวจภูมิต้านทานของเรา ถ้า ภูมิต้านทานเรามี บางคนก็อาจจะไปสัมผัสมาอะไรมา ภูมิต้านทานมี ตรวจยังไงก็เจอ ถึงจะกักตัวไปแล้ว ผ่านไปจะสองสัปดาห์ สามสัปดาห์ ก็ยังจะเจอว่ามีภูมิต้านทาน ซึ่งถ้าไปแปลผลตรงนั้นก็แปลว่าคุณติดเชื้อ ถูกไหมครับ แต่นั่นคือคุณหายแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อ เรา ไปตรวจจาก เลือดแล้วก็ไปทำ พี ซี อาร์ หรือจะสวอปแล้วไปทำ พี ซี อาร์ หมายถึงว่าไปแยกแยะไวรัสเลยเนี่ย อันนี้ก็จะสิ้นเปลืองมากมายนะครับ โดยหลักจริงๆแล้วที่ เอ่อ หมอได้แนะนำไว้นะครับกับจังหวัดหนึ่งก็คือว่า ให้แบ่งกลุ่มดังนี้ คนที่ มีอาการชัดเจนตรวจพบเชื้อ เข้าในระบบของโรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลไป นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง ในทางของเวชศาสตร์ชะลอวัยเราแนะนำให้วิตามินซีนะครับทางหลอดเลือด นะขนาดสูงเลย ยี่สิบ กรัมก็ได้ สัก ห้า วันถึง เจ็ด วัน ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่ม เสี่ยง กลุ่มเสี่ยงหมายถึงว่ากลุ่มอาจจะมีประวัติสัมผัสประวัติเคลื่อนย้ายโยกย้ายมาจากสถานที่เสี่ยง ก็ให้จำแนกดังนี้คือ ตรวจ rapid test ทุกราย ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง ซึ่ง สองจุดหนึ่ง เนี่ยเราจะ พบว่า rapid test อาจจะเป็น positive หรือว่าเป็นบวก ก็ให้ไปเก็บตัวในที่หนึ่ง สาม สัปดาห์ นะครับ แล้วก็ให้วิตามินซีด้วยในขนาดสูงเลยทางน้ำเกลือเหมือนกัน คือ สาม วันนะครับ ส่วนกลุ่มที่ rapid test เป็นลบ คือไม่พบเนี่ย เราก็ให้ไปเก็บตัวอีกที่หนึ่งสัก สอง สัปดาห์ แล้วก็ให้กินวิตามินซีไปรักษาสุขภาพไป หากิจกรรมให้ทำไป นะครับ นี่คือนี่คือแนวทาง เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เนี่ยเราบอกอะไรไม่ได้ แต่ สิ่งที่บอกได้อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเลขเพิ่มไม่เร็ว ไม่เร็วเลยนะครับ ถือว่าเทียบกับต่างประเทศนี่ถือว่าน้อย ก็ถ้ารักษาสภาพแบบนี้ไว้ได้สักเดือนสองเดือนก็น่าจะดีนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะ เอ่อ เบาบางลงนะครับ คือมีข้อมูลเรื่องของวิตามินซีกับ ไวรัสมา พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ ซาร์ส ตั้งแต่ไวรัสไข้หวัดนกนะครับ ไข้หวัดเมอร์ เอ่อ เอช วัน เอ็น วัน เอช ไฟว์ เอ็น วัน ไข้หวัด สองพันเก้า สองพันสิบ ซึ่งจริงๆแล้วไข้หวัดต่างๆเหล่านี้อัตราตายค่อนข้างสูงนะครับ ไข้หวัดประจำปี แต่ละปีก็ตายเป็นหลักหมื่น เพียงแต่ว่าคนที่เสียชีวิตก็คือกลุ่มที่ภูมิต้านทานอ่อนแอ นะครับ การให้วิตามินซีเนี่ยก็จะฟื้นฟูรักษาต้านไวรัส ซึ่งซึ่งผมทำวิจัยกับดอกเตอร์ยอดยิ่งเทพธรานนท์ตั้งแต่ไข้หวัดนก ก็พบว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยทำให้ไวรัสเนี่ย อ่อนฤทธิ์ลง เมื่อไวรัสอ่อนฤทธิ์ลงเขาจะจับกับอวัยวะไม่ติด เราก็เป็นที่รู้กันว่าไอไวรัสเนี่ยถ้า จำเพาะกับอวัยวะไหนก็จับกับอวัยวะนั้น อย่างเช่นตับอักเสบก็จะจับกับตับ ตับก็อักเสบ เพราะว่าภูมิต้านทานร่างกายเข้าไปโจมตี โคโรนาไวรัสก็จับกับปอดเป็นส่วนใหญ่ทางเดินหายใจ แล้วภูมิต้านทานก็จะโจมตีส่งปล่อยสารอักเสบออกมา คนที่ภูมิต่ำ ไวรัสเข้าไปได้ แล้วตรวจเช็คไม่เจอ เข้าไปจับกับอวัยวะเรียบร้อยแบ่งตัวแบ่งตัวแบ่งตัวแล้วโผล่ทีเดียวเยอะๆ ร่างกายก็ตกใจ นะครับ ก็มีการอักเสบรุนแรง กับภูมิภูมิไวเกิน คือพวกที่เป็นภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนก็เป็นทำนองเดียวกัน คือภูมิต้านทานก็ไวเกิน แต่วิตามินซีเนี่ยจะไป ช่วยให้ไวรัสจับกับ ตัวอวัยวะไม่ติด เหมือนกับไปปิดที่ตัวประตูรับเลย แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถที่จะไปจับไวรัส ทำลายไวรัสได้ง่าย แล้ววิตามินซียังทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้นด้วยครับ